สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่โรจน์พาเลาะ มื้อนี้พ่อใหญ่โรจน์สิพา ไปหา แมงคาม บางบ้านเขาก็สิเอิ้นแมงคีม แต่ภาคเหนือเขาก็สิเอิ้น แมงกวางบ่จักหรอกครับ ผมก็บ่ฮู้คือกัน ไปครับ มันสิมีบ่มีบ่ฮู้ ไปหาไปเบิ่งนำกันเลยครับ ไปครับ มื้อนี้พ่อใหญ่โรจน์ พาไปหาแมงคีม สิมีบ่มี ไปเบิ่งนำกันโลดครับ คือสมัยเก่ามันก็บ่อึด สมัยนี้มันก็ตามกาลเวลามันล่ะครับ ต่อไปข้างหน้า ผมว่าได้วาดรูปเบิ่งบ่จัก มันเพราะว่ามันสิบ่มีตัวจริง สิมีแต่ เขียนรูปมัน ไปครับไปเบิ่งนำกันมันสิมีบ่มี มาฮอดแล้วครับ มันสิมีบ่มี โอ้ มีหลายตัวอยู่ครับ นี่ครับ มันข้าม นี่ครับเห็นอยู่บ่ ภาคเหนือเขาเอาส่วนกันมาจักครับ มันจะว่าพ่อใหญ่โรจน์เสียไปขัว บ้านพ่อใหญ่โรจน์เดินแม่งข้าม ยังมีหลายตัวอยู่ครับแต่ก็สั่นลงจักเสียใส่ ตกลงใส่ อยู่น้ำต้นแก่ครับ ต้น กุกกี่หุ่มป่า ไปครับไปต้นไม้บัด เขา กำลังถอก แก่ก็มี เขียวเขียวก็มี เขามันบ่งามฝนบ่ดี แหละ มันมันแก่ ม่วนถอกก่อนก็แก่ก่อน ม่วน ถอกรุ่นยังเขียวเขียว พอเหมาก็มี มาฮอดแล้วครับ ตัวแก่ตัวนี้สิมีบ่ มาหมดหลาย มีอยู่ครับ เลยโกน หลายตัวอยู่ครับ ครับ ใหญ่ๆ ตาบักเถิก หลายตัวอยู่ครับ โอ้ หมดก็หลาย นี่ครับ แมงข้ามแมงข้าม บ้านพ่อใหญ่โรจน์เอิ้นแมงข้าม ตัวนี้ ตัวนี้ตัวแม่ครับ ครับเห็นอยู่บ่ ภาคเหนือก็สิเอิ้น แมงหยังล่ะแมงกวางหรือแมงหยังผมบ่ฮู้เข้ามาส้นกัน ในบ้านพ่อใหญ่โรจน์เอิ้นแมงคาม ทางบ้านก็เอิ้นแมงคีบ ไม่เบิด ไปครับไปต้นไม้บ่ะ มันสิมีบ่ แหลงบ่ค่อยมี โอ้มีอยู่ครับ หลายตัวอยู่ เห็นอยู่บ่ครับ ลงมา นี่ครับ มา ลงมา ว้า หมดก็หลาย นี่ครับ หมดหลายหมดหลาย ไปครับไปต้นไม้ไป มาหอดต้นไม้แล้วครับ ต้นนี้มันสิมีบ่ โอ้ มีอยู่ครับสองสามตัว ออกมา ตกลงในป่าลงใส่ลงกลับไป คือบ่เห็น โอ้นี่ครับเห็น ไปครับไปต้นไม้ไป เก็บผักกระแยงไปต้มใส่อย่างเดียว ต้มใส่กบบ่ ฮะ เกี่ยวเข่า มันบ่คือสมัยแต่เก่าสมัยแต่เก่าคนมั่วอยู่แถวนี้มันก็หลายไม่ขี้ไม่ขาด มันเหมือนสมัยคือว่าจักน้อยมันสิได้ ถ่ายรูป หรือได้วาดรูปเอาบ่จัก ไม่ข้ามก็ได้ พ่อใหญ่เพิ่นมา เก็บผักกระแยงไปใส่ต้มกบ เกี่ยวเขาคือ ไอ้ต้นไม้มีบ่ แต่เก่ามันก็หลายแล้วครับแถวนี้ ต้นละ สิบตัวเศร้าตัว แต่ว่าต่อไปนี่มันสิได้ วาดรูปเบิ่งเอาติ ขี้มก็ได้ บ่มีครับ ต้นไม้ นี่ครับบักเล็บแมวกำลังสิสุก บักเล็บแมวหน่วยบักเล็บแมว กำลังสิสุก อีกจักหน่อยก็สิสุก ไปครับ โอ้มาหก ตัวนี้ก็บ่มีครับ เบิดละพ่อใหญ่โรจน์เมื่อยละ ไปครับเมื่อบาน ไปครับเมื่อบะ บ่มีพ่อใหญ่โรจน์เมื่อยแล้ว นี่ครับพ่อใหญ่โรจน์หามา มันบ่มีครับ ต่อไปนี่มันสิได้วาดรูปเบิ่งละคือครับ นี่ครับ เห็นหยังกันปุ่นี่ กอดกัน ต่อไปสิได้วาดรูปเบิ่งแล้วครับ <coughs> ชีวิตของอัน แม่งหยังละแม่งข้าม พ่อใหญ่โรจน์ว่าสิเลี้ยง มันคือสิเลี้ยงบ่ได้ดอกครับ คันมัน บ่ตายพ่อใหญ่โรจน์ก็สิเลี้ยง คันมันเบิดว่าเบิดยามเบิดอันนี้มันก็ตาย มันเลี้ยงบ่ได้ ผมว่าสิเลี้ยงไว้แต่เบิ่ง มันเบิดอายุไขมันก็ตาย ครับ ต่อไปข้างหน้าก็สิได้วาดรูปเบิ่ง <coughs> คือสิเลี้ยงบ่ได้พ่อใหญ่โรจน์สิเอามาขัวหรอกคือ มาได้ประมาณ ห้าสิบตัวนี่แหละครับ คลิปนี้ก็คือสิพอเท่านี้แหล้วครับ เพราะว่าพ่อใหญ่โรจน์ไปหา เมิดอ้อมโคกอยู่ มัน บ่มีมันบ่คือสมัยเก่าสมัยเด็ก สมัยนี้มัน มีแต่แนวอึดแนวอยาก มัน แหล่งมันก็บ่เกิดบ่จัก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเนี่ยมีคลิปใหม่ผมก็สิมาลงให้เบิ่งใหม่ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ